อืม อ้าวอ้าวอ้าวอย่างนั้นไม่ได้ค่ะ โอ้โห ไปแล้ว อ้าว <laughs> อย่างนั้นมันก็น้อยดิต้องยกมันออกมา โอ้โห
เมื่อกี้เป็นเบรกหมดแล้วอ่ะ
ฮึ
เมื่อกี้เบียดหมดแล้วเหมือนเยี่ยวเลย
<laughs> ไปอะโอ้โหฟองเยอะเลย เหมือนมีดดาบเลย อีดาบ โอ้โห ฟองเยอะเลย โอ้โห ฟองเต็มเลย ว้าว ว้า
แม่งไม่รู้แล้วแล้วบ้านไหนมีคนอยู่ผมชอบปีนแต่ระวังมันจะมา
ว
ไอ้แม่เด็ก
ช่วงกลางวันช่วงเช้าเราไม่